สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมนะครับ GDB 095 นะครับ แล้วถ้าถามว่าทำไม skin ผมเปลี่ยนแล้วก็ใช่ครับ โมเดลผมหัวไม่โหลด อ้อแล้วก็ skin นี้มีชื่อว่าอ้ายหมวกไทยครับ นี่เพื่อนผม ใช่ เขาสร้างหัดใหม่อีกแล้ว ถ้าใครตามยุคสมัยก่อนทันก็ นั่นแหละนะยุคที่ผมผ่านโหมด medium ได้ อ่ะนั่นแหละเขามาแบกผม ลงได้เลยไหม โคตรเจ๋งเลย คุยกันโดยไม่โทรด้วย มันช่างจีเนียสเหลือเกิน นั่นก็คืออีเวนต์นี้เอาไปได้แค่ตัวเผ่า พูดเหมือนไม่เคยดู และประเด็นคืออีเวนต์นี้เอาไปได้แค่พวกเดลแมนเท่านั้นด้วย sad มาก อย่างน้อยๆนะเว้นตัวฟาร์มเงินก็ได้ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดในคลิปนี้ผมไอด้วยก็จงเข้าใจนะครับว่าผมไข้อยู่ ไข้อะไรวะ เอาเป็นว่าไข้แล้วกัน เอาไม่วางอะไรหน่อยเหรอ นั่นแน่ เดี๋ยว จัด take เดียวใช่ไหมหรือจัดหลาย wave ลืมไปนี่ไม่ได้โทรคุย สักครู่แล้วกัน โอเคก็จะคุยกันรู้เรื่อง ว้าวดูสิคามิลัสยูแมนด้วย นี่ทีมตัวอะไรมาบ้างเนี่ย หาโมจิแป๊บนึง นี่เป็นไงคลาสสิก คลาสสิก รู้สึกมันลัดดิวแมนทั้งหมดสุด น่า ไม่ใช่ตอนนี้ โหดสุดแค่ตอนนี้แหละ หรือเปล่าวะ น่าจะโหดสุดสำหรับสายฟรี สายฟรีถูกใจตัวนี้ โอ้ย โอ้ยเมลวิ่งเลยเหรอ bye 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 เบลัด อย่าทำแบบนี้อย่าซืดน้ำมูกเสียงดังถ้าจะซืดก็ฟืดไปทีเดียวอย่าซืดซืด ไม่ไหวบอกไหว ขอปีนสักหน่อยเถอะปีนหน่อยเถอะ รู้สึกเหมือนข้างบนจะไม่มีอะไรเลย เอ๊ะอะไรนี่ อ๋อ สว่าน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวโย่เขาตั้งใจทำนี่ว่ะ โอเคผมผิดเองเขาไม่ได้ตั้งใจทำถ้ำ มันข้ามไปตอนเจออะไรน่าสนใจแล้วกัน นี่ คิดเหมือนกันไหมว่าเกมนี้มันยาว เอ้า โอ้โหหนอ จะได้ไปลงชุมชนแล้ว อ๋อใช่ เขาคนนี้กลับมาในรอบ 9 เดือน ซึ่ง 9 เดือนก่อนถ้าใครจำได้นี่ถือว่าตำนานมาก แต่คนดูช่องนี้น่าจะน้อยแหละ ไม่น่าจะมีใครจำได้มั้ง คือคนดูคลิปนั้นก็น่าจะไม่ถึง 20 คนแหละ หรือถึงวะ เอาล่ะ คำถามในคลิปนี้ คิดว่าทีมนี้จะรอดไหม ผมว่ารอด แน่นอน เจ้าของช่องคลิปนี้ไม่เคยธรรมดา ตอบว่ารอดทีไรแพ้ตลอด เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่สิ นี่มันคลิปแรกนี่หว่า คลิปแรกมีคำถาม อ๋อ นึกว่าด้านบนอะไรนะ มันเห็ด โอเค แล้วไป นี่ คิดเหมือนกันว่าคลิปนี้น่าจะมีลิขสิทธิ์ เออว่า แม่ แต่เครื่องเขากากไง นั่นแหละประเด็นแหละ ไม่ เป็นไง ตอบกับคุณเฟส แม่ เจ็บใจดีซะละ เรดคอเนี่ย ไอแกนกลางสีแดงเอ้ย ผมเริ่มจะคิดแล้วฮะ ตรงนู้นกับตรงนี้หน้าตามันจะว่าเหมือนกันก็ได้นะ เขา control C control V ปะเนี่ย เอา เราชนะได้ไง เล่นอีกตาอีกตา โอ้ยเอ้ย ลืมไปเลยว่ามี 30 เวฟ ไอถั่วระยำ มาต่อกันรอบสอง คราวนี้น่าจะรอด คราวที่แล้วรอด คราวนี้น่าจะรอด เอ๊ะ หรือว่าไม่ อ้าว แล้วตอนนั้นอย่าบอกนะว่า รู้สึกเหมือนเขาจะหลุดดีวะ น่าจะมันถ้าเขาหลุดไปก็ปล่อยเขาคนนั้นไปเถอะ <coughs> อ้าว นึกว่าจะหลุด ถ้าเป็นไรเนี่ย ไอเสร็จปุ๊บชอบพูดเสียงปกติ โอ้ รักตัวเองไม่ได้ รักตัวเองไม่ได้ อ้าว ลืมไปขวา เออ ลืมไปได้ไงวะ เอาละ เขาวางรัดดิวแมนแล้ว งั้น เฮ้เฮ้เฮ้ ดูซิจะรอดได้ไกลแค่ไหน เจอนี่ อัปเกรดไลเฟนดิวแมน ไลเฟน F I N E D ไลเฟน สะกดผิดวะ โอ้โห นึกว่าจะได้เล่น 3 รอบ โอ้ นึกว่าจะเล่น 3 รอบ โอ้ ผมพิมพ์ถามเขาไป 3 รอบไหม เขาตอบมาแบบ ดูดิ เลือดเย็นมากอะ ไม่ ตอบแบบฮาร์ดคอร์ อ้าวเหรอนี่กำลังจะสอบเลยเหรอ ว่าใกล้สอบเลยนี่หว่า เดี๋ยวสอบวันอังคารอีก งั้นสอบวันอังคารแล้วคลิปนี้ลงวันไหนดีล่ะ เดือนหน้า โอ้พิมพ์อะไรเนี่ย so easy ไม่น่ารอด อ๋อใช่ลืมบอกตอนท้ายคลิป ไม่น่าจะมีกิจกรรมสุ่มแจกเลย ตอนท้ายคลิปเปิดกล่องสุ่มโชว์ ถ้าเปิดได้2อันก็เปิด2อันเปิดได้3อันก็เปิด3อันแค่นี้แหละ นี่วางเพิ่ม เติมความสมมาตร ที่ดูไม่สมมาตรเท่าไหร่ มาดูกันเขาตอบไงชื่อคลิป เวฟ30โอ้มันจะจบอีกแล้วชื่อคลิปละชื่อคลิปเร็วชื่อคลิป ขอก่อนจบขอก่อนจบเร็วเร็วขอก่อนด่านจบ please การกลับมา ของเกย์ อยากเห็นเขาตอนมาดูคลิปนี้ว่ะ ไม่บอกว่าชื่ออะไรเอาเขาไม่บอกชื่อเขาเลือดเย็น เอาล่ะมา ก็ จบด่านแล้ว เอาล่ะ สำหรับหีบ2อันนี้อยากให้ขายหรือว่าสุ่ม คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวมันอีกตั้ง10วินี่ทำไมดีล่ะ มันอีกตั้ง5วิ งั้นก็ โอ้ไม่มีอะไรทำเลยว่ะโอ้แย่แย่